สวัสดีค่ะ สำหรับในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนั้น เราจะแบ่งออกเป็น 3 ครั้งนะคะ โดยที่ในครั้งที่ 1 นั้นนะคะ ก็คือตอนแรกเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Information Technology ตอนที่ 2 ก็คือจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร หรือ Data Communication การสื่อสารข้อมูลนั่นเอง และเทคโนโลยีสารสนเทศกับเรื่องของการสื่อสาร ก็จะเป็นตอนที่ 3 ก็คือในเรื่องของ ICT Information Communication แล้วก็ Technology นะคะเราเริ่มมาตอนที่ 1 นะคะ ตอนที่ 1 เนี่ยเรามาดูก่อนนะคะ ตอนที่ 1 เนี่ยเราจะพูดถึงสารสนเทศ หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ เรามาดูคำว่าสารสนเทศ หรือว่าข้อมูลสารสนเทศนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ information นะตามพจนานุกรมศัพท์คอมพิวเตอร์เนี่ยเขานิยามว่าข้อมูลสารสนเทศจะหมายถึงข้อมูลที่ต้องผ่านการประมวลผลแล้ว และนำเสนอออกมาให้ผู้รู้นะคะ หรือผู้ที่จะใช้ข้อมูลนั้น สามารถที่จะนำไปใช้ประยุกต์ต่อไปหรือว่าเข้าใจความหมายได้ เน้นที่ว่าต้องมีการประมวลผล เพราะฉะนั้นข้อมูลดิบหรือข้อมูลที่เรารวบรวมเก็บมาได้เนี่ยยังไม่ใช่ข้อมูลสารสนเทศ การประมวลผลนั้นไม่จำเป็นจะต้องประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เท่านั้น เราอาจจะนำมาสรุปนะ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ก็อาจจะมาสรุปเป็นกราฟ หรือว่าเป็นตาราง หรือว่าเป็นรูปภาพ ก็คือประมวลผลอย่างไรก็ได้นะคะ ให้ได้ข้อมูลที่สรุปมาแล้ว คือไม่ใช่ข้อมูลดิบที่เราเพิ่งเก็บมาเนี่ยนะคะนะ หรือณปัจจุบันก็อาจจะมีการผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ หรือเราอาจจะมาพัฒนาซอฟต์แวร์ใช้เอง ฮาร์ดแวร์ใช้เอง หรือใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือโปรแกรมต่างๆที่เขามีนะคะ ถือว่าเป็นการประมวลผลก็จะได้ตัวข้อมูลสารสนเทศออกมานั่นเอง ฉะนั้น information หรือว่าข้อมูลสารสนเทศเน้นที่ว่าต้องผ่านการประมวลผลนั่นเอง แต่จะประมวลผลด้วยมือหรือด้วยเครื่องนะคะ ก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาดูความหมายของ Information Technology นะ หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อันนี้ก็คือว่าเขามีตามแผนแม่บทนะคะ ก็คือฉบับที่ 1 ตั้งแต่ปี 45 จนถึงฉบับปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็คือถึงปี 63 แหละนะคะ เขาก็จะนิยามนะคะ บอกว่าหมายถึงความรู้ใน ผลิตภัณฑ์นะหรือว่าในสินค้าเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในกระบวนการใดๆก็ได้นะที่จะต้องอาศัยเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์อันนี้จะต้องมีคอมพิวเตอร์มาประกอบด้วยนะคะคำว่าเทคโนโลยีต้องมีคอมพิวเตอร์ นะคะซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นก็อาจจะเป็นซอฟต์แวร์นะก็คือว่าโปรแกรมประยุกต์ หรือฮาร์ดแวร์ก็คือตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือณปัจจุบันก็อาจจะเป็นแค่ แท็บเล็ตนะหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารนะก็คือจะต้องมีผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนั่นเองนะคะก็คือว่า ผู้ส่งเนี่ยก็จะต้องเอาตัวข้อมูลดิบเนี่ยมารวบรวมมาผ่าน ประมวลผลผ่านขั้นตอนการประมวลผลเพื่อให้ได้เป็นตัวข้อมูลสารสนเทศก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ส่งไปให้ผู้ใช้นะคะ หรือ ผู้บริหารเนี่ยนะ นำไปก่อให้เกิดประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการผลิตเช่นอาจจะต้องสั่งซื้อเครื่องจักรเพิ่มหรือขยายบริษัทหรือขยายโรงงานอะไรก็ตามนะรวมทั้งการบริการนะเดี๋ยวมันจะแบ่งออกเป็นหัวข้อเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้างเราจะมาดูในรายละเอียดต่อไปนะคะหรืออาจจะเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะเช่นสั่งวัตถุดิบเพิ่มหรือ รับคนงานเพิ่มหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ รวมถึงเพื่อการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้หรือว่าการวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะนำไป พัฒนาให้เกิด ความได้เปรียบ นะทางด้านเศรษฐกิจการค้าแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะสุดท้ายก็คือมีประโยชน์ต่อประชาชนต่อสังคมนะทีนี้อันนี้ก็จะเป็น คำจำกัดความนะคะตามที่แผนแม่บทนะที่เขาได้ บันทึกเอาไว้เนี่ยของประเทศไทยนะทีนี้นะคะ เรามาดูว่าไอ้มันย่อว่าใช่ไหมก็คือ GGIS นะคะนะ ทีนี้ เมื่อเราทราบความหมายแล้วทราบว่ามีประเภทอะไรแล้วนะต่อมาเราก็จะมาดูถึงว่าการรักษาความปลอดภัยนะของข้อมูลสารสนเทศเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนะ เขาบอกว่าในเรื่องของ security หรือว่าการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยแบ่งได้เป็น2แบบนะคะก็คือเชิงกายภาพหรือว่า physical กับเชิงตรรกะหรือว่า logical นี่จะมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะ อะไรที่มันเป็นเชิงกายภาพเนี่ยนะคะ มันจะเป็น ต้องมีเครื่องมือหรือต้องมีอุปกรณ์นะตัวอย่างเช่นนะคะ การกำหนดสิทธิในการเข้าใช้นะอาจจะเป็นห้องแลบปฏิบัติการหรือว่าเข้าใช้ยังไงเนี่ยนะจะกำหนดสิทธิยังไงหรือว่าก็เรียกว่าการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่เห็นชัดก็คืออะไรคะณปัจจุบันเป็นเครื่องสแกนนิ้วใช่ไหมถ้าเราดูพวก หนังนะคะนะหนังฮอลลีวูดหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะเห็นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นบัตรตืดเข้าออกอะไรเงี้ยนะหรือสแกนนิ้วก็มีตัวฮาร์ดแวร์คือต้องมีตัวอุปกรณ์ใช่ไหมคะในการตรวจสอบ หรืออาจจะดู retina ใช่ไหมความกว้างของม่านตาหรืออาจจะต้องมีเครื่องวัดเสียงอะไรเนี่ยหรือว่าถ้าเราดูพวกหนังก็จะเห็นหรือว่าอะไรนะ น้ำหนักการวางเท้าการเดินพวกนี้ต้องมีตัวเครื่องมืออะไรที่จะต้องมีตัวเครื่องมือเนี่ยนะถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเชิงกายภาพหรือว่า physical นะคะ อีกอันนึงก็คือว่าเชิงตรรกะเชิงตรรกะเนี่ยก็จะอาศัยตัวซอฟต์แวร์นะหรือว่าตัวพวกโปรแกรมสำเร็จรูปเช่น การ เข้าใช้นะคะพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าอีเมลอะไรทั้งหลายเนี่ยด้วย user ID กับ password ก็คือรหัสผ่านนั่นเองพวกนี้มันไม่ได้มีตัวอุปกรณ์อะไรที่เช็คถูกไหมมันก็เป็นโปรแกรมที่เช็คนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จำไว้ว่าเวลาจะมีพวกรหัสผ่านเนี่ยนะหรือว่าสิทธิ์ในการเข้าใช้ดูไฟล์อะไรเนี่ยนะคะคือเขาจะเซตด้วยโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใช้ไอ้ตัว ระบบปฏิบัติการอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะแค่ตัว ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมสำเร็จรูปหรือว่าไอ้ตัว โปรแกรมประยุกต์ทั้งหลายเท่านั้น ไม่ได้มีอุปกรณ์หรือฮาร์ดแวร์เลยนะคะนั่นแค่เฉพาะตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเชิงตรรกะหรือว่า logical เนี่ยเราแยกแค่นี้ถ้ากายภาพคือต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมเช่นไอ้สแกนนิ้วก็ต้องมีเครื่องสแกนนิ้วนะคะ หรือแต่ถ้าเกิดว่าเชิงตรรกะก็คือ password นะคะ password ก็คือจะใช้แค่โปรแกรมเช็คอันเนี้ยเท่านี้นะคะอันนี้ก็จะ ถือว่า เป็นในเรื่องของ เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือเทคโนโลยี information technology นั่นเองเราทราบถึง คำจำกัดความนิยามทราบถึงว่าประเภทมีอะไรบ้างยกตัวอย่างใกล้ตัวได้นะคะแล้วก็รู้จักถึงวิธีการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะอันนี้เราก็จะจบและ ในตอนที่1นะคะนะในตอนที่1นะ อ่ะทีนี้เราก็มาดูต่อนะคะว่า ในตอนที่2เนี่ยจะพูดถึงอะไรนะในตอนที่2เนี่ยเราจะพูดถึง ในเรื่องของการสื่อสารหรือว่า communication นะคะโดย ตัวข้อมูลที่จะเอามาใช้สื่อสารก็คือ Data นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะรวมกันไปเลยว่าเป็นการสื่อสารข้อมูลหรือว่า Data Communication นะอ่ะโอเค เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดู ตอนที่2นะคะ ตอนที่1ก็เท่านี้ค่ะ